ขอประทานโทษครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องพอดีเมื่อกี้ เพื่อนๆในทีม ลงไปไหว้ตายายกันนะครับแล้วมีลูกค้า ขึ้นมาสอบถามต้องการจะปิด นะครับจบ เพราะว่าผ่อนเหลืองวดสุดท้ายแล้วต้องการจะมาปิด นะครับว่าทำยังไง นะครับต้องขอประทานโทษด้วยนะครับตรงนี้นะฮะก็แนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่า อย่างสมมติว่าถ้าต้องการจะจบนะครับ คือผ่อนงวดสุดท้ายแล้วต้องการจะปิดแล้วนะครับ ก็โทรหา leasing ที่ท่านดิวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นนิสสัน leasing หรือไฟแนนซ์อื่นๆนะครับก็โทรแจ้งเขาก่อนว่า ท่านจะทำการปิดงวดหรือถ้าต้องการจะขายรถคันนี้หรือว่าขายกับเต็นท์หรือยังไงเนี่ย นะครับก็ พูดดีลกับไฟแนนซ์ด้วยนะครับแจ้งว่าท่านจะทำอะไรยังไงนะครับตรงนี้ นะครับก็แนะนำกันนะครับ ถามว่า มีส่วนลดไหมดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรยังไงก็สอบถามได้เลย นะครับ ก็แนะนำกันไปนะครับ ก็ย้อนกลับมาครับ นะครับมา คุยกันในเรื่องเกี่ยวกับ พอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับ ด้วยความที่ว่า แบมจบไฟฟ้านะครับแล้วก็เห็นแบมทำไฟฟ้า เมื่อ วานนะครับแล้วก็โพสต์มา ซ่อมบำรุงบ้าน นะครับ ก็เป็นสวิตช์2ทางตัวนั้นนะครับ ที่ทำไปก็ อยากจะ บอกว่า เรียนรู้ครับเรียนรู้ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็อย่างที่ ทราบกันนะครับไฟฟ้ามันน่ากลัวอยู่ นะครับแต่ คุณก็สามารถป้องกันได้โดยการสับคัทเอาท์ก่อนที่จะ ทำโน่นทำนี่นะครับก็เป็นเรื่องปกติ นะครับ ก็ ติดกระแสไฟซะ ไม่ให้มา รบกวนคุณนะครับแค่นั้นเอง เวลาที่คุณทำงานจะโดนไฟ ช็อตไฟกระชากอะไรอย่างนี้ใส่คุณนะครับมีกระแสที่ เกินมานะครับก็ระวังกันนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่จะซ่อมบำรุงเองนะครับทำเองที่บ้าน นะครับ ก็แนะนำครับประหยัดดี นะครับอุปกรณ์สามารถหาซื้อได้ ตามร้านขายส่งนะครับแนะนำเลยครับตามร้านขายส่ง นะครับ ยี่ห้อเอายี่ห้อที่ใช้ประจำดีกว่า นะครับ แนะนำเลยยี่ห้อที่เราใช้อยู่ถ้าเขาโอเคอยู่แล้วก็เลือกใช้ยี่ห้อนั้นต่อไปก็ดีครับ เพราะว่าหมายถึงว่าความ match กันของตัวอุปกรณ์ก็มีผลด้วยนะครับ อย่างตัวขนาดของสายไฟนะครับ ก็สำคัญครับ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยมันเป็นแบบเสียบนะครับ ตัวสวิตช์เป็นแบบเสียบนะครับ เพราะว่าขนาดบางทีช่องเสียบเนี่ยมันมาขนาดนี้แล้วทีนี้ถ้าช่องเสียบแบบบางทีคือมันแต่ละจุดอะมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยโอกาสที่ว่าเสียบแล้วมันจะเผยอก็มีสูงนะครับ เหมือนอย่างเนี้ยแบมก็แก้ปัญหามาหลายครั้ง เพราะว่าสายไฟมันไม่เท่ากันนะครับมันก็จะมีสายลายสาย neutral นะครับ สาย ground นะครับ ขนาดก็จะแตกต่างกัน แล้วทีนี้คือเราไม่ได้ใช้เป็นขันเพื่อล็อกสาย เราใช้เป็นแบบสวิตช์ตัวใหม่เป็นแบบเสียบ ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเฮ้ยมันไม่ match กันอะก็เลยต้องต่อสายนะครับ สายที่ต่อก็เอาให้มันขนาดเท่าๆกันนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวสวิตช์เนี่ยมันไม่มีปัญหาเรื่องตัวช่องเสียบนะครับ ให้มันขนาดเท่ากันทั้งตัวสวิตช์นะครับ ก็ทำให้แก้ปัญหาจบไปนะครับ เปิดแล้วติดไม่ใช่เปิดแล้วเดี๋ยวติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ บางทีหน้าสัมผัสนะครับ เขาไม่ทำงานนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ย้อนกลับมานะครับ ถึงเรื่องของเราอย่างนิสสันคิกนะครับ เกี่ยวข้องกันยังไงนิสสันคิกเป็นรถที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า แต่มอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้มันไม่มีแปรงถ่านนะครับสำคัญยังไงแปรงถ่านนะครับ ถ้าคุณใช้รถรุ่นเก่าๆนะครับ รถสันดาปทั่วๆไปเนี่ยมันจะมีอย่างไดสตาร์ทไดชาร์จอะไรพวกนี้มันจะมีแปรงถ่าน ซึ่งบางทีรถคุณวิ่งมาดับไปไม่มีการชาร์จเข้าแบตเตอรี่อะไรพวกนี้รถสตาร์ทไม่ติด ปัญหาก็คือไดสตาร์ทไดชาร์จเสียเสื่อมนะครับ ก็คือส่วนมากพวกนี้จะเป็นที่แปรงถ่าน ก็คือคุณก็ต้องไปร้านไดนาโมเพื่อ เปลี่ยนแปลงถ่าน
So, with no further ado, here are the top 10 personal transportation inventions that you have to see to believe.
นะครับ แต่ พวกร้านไดนาโมเดี๋ยวนี้เขาก็ โอเค เหมือนกับ เอา
Only in Pro.
ไดเก่าของคุณอะ มา
Number 10, Z-Scooter.
modify คือใส่แปลง ถ่านเตรียมไว้สำหรับคุณ
Transportation is one aspect of our lives that has been greatly influenced by advancements in technology, and one of the most must-see personal transportation technologies in recent years is that of the self-balancing scooter.
ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็ จะใช้คำว่าอะไรดี จะใช้คำว่า มาลักไก่ ขายเรา เอา ตัว เก่าของรถคันอื่น
Enter the Z-Scooter electric scooter by Peloton.
มาล้างทำความ สะอาดเปลี่ยนแปลงถ่าน เปลี่ยนทุ่น อะไรพวกนี้แล้วก็
While not the originator of the self-balancing scooter, this fancy-looking must-see scooter has innovated the genre by adding a design similar to old Vespa mopeds.
มาใส่ให้ กับรถของคุณ เพราะ ว่ามันตัว รุ่นเดียวกัน นะครับ ก็ ตัว
In fact, the Z-Scooter looks less like the chunky Segways of yesteryear and more like a modern upright Vespa.
เคสอ่ะ มัน รุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยรูป แบบเหมือนกันอะไรอย่างนี้
That's right, you can now drive around in a 100-kilo self-balancing scooter.
ก็ทำให้สามารถมาโม ใช้กับรถ
What's more, the safe and compact Z-Scooter, you won't have to worry about getting stuck in traffic or finding the right parking spot.
คันอื่น ได้ นะครับ หรือว่าบางที ก็เอา ไดเก่า คุณมา
The Z-Scooter
โมเพื่อเปลี่ยนแปลง ถ่านแล้วก็ใส่คืนให้กับรถคุณ
balance and comfort, and also features responsive braking, which helps riders avoid collisions and increase battery life.
นะครับ ก็ ดีครับ มันก็แล้วแต่เขา
The Z-Scooter weighs 25 kilograms or 55 pounds, and the maximum weight limit is 100 kilograms or 200 pounds.
จะ advance ได้นะครับก็ แนะนำ นะครับ แต่ รถคลิก
Curious to know how fast it goes?
เป็น มอเตอร์ที่
This must-see standing scooter can reach a top speed of 20 kilometers or 12 miles per hour, thanks to the 350 watt motor, and the total driving range is 30 kilometers or 18 miles.
ไม่มี แปรงถ่าน นะครับ เน้นย้ำนะครับ รถคลิกเป็นมอเตอร์ที่ไม่มีแปรงถ่าน เพราะฉะนั้น free maintenance ครับไม่มีการซ่อมบำรุง นะครับ
Price to get your hands on one of these remarkable
ตลอด อายุการใช้งานก็คือเขา
transportation inventions is 6,000 euro or roughly 6,800 USD.
ไม่ต้องมาซ่อมบำรุง เลย นะครับ คุณมีหน้าที่ทุกๆ 10,000 กิโลก็คือมาเปลี่ยนถ่าย
Number 9, Eli Zero.
น้ำมันเครื่อง แค่นั้นเอง
The next must-see personal vehicle is the almost adorable looking Eli Zero NEV from Los Angeles-based Eli Electric Vehicles.
นะครับสำหรับน้องคลิก ปลอดภัยกว่า ดีกว่านะครับเพราะ รถคลิกเองไม่มีเกียร์ด้วยนะครับ
NEV stands for Neighborhood Electric Vehicle and is a legal classification in the U.S.
เป็น single speed นะครับ ทำให้การซ่อมบำรุงคุณ
applied to vehicles with a top speed of 25 miles per hour or less.
ต่ำ มาก นะครับ เอาว่า รถมาร์ช นะครับรถนิสสันมาร์ช
These vehicles can legally drive on streets with a top maximum speed limit of 35 miles per hour.
นะครับ เล็กไหมครับ
Now that we have that definition out of the way, the Eli Zero NEV
แต่รถคลิก นะครับ การซ่อมบำรุงการ maintenance ของเขา
is a head-turning personal transportation invention that has been built from the ground up to produce an extended range, high torque, and smooth acceleration thanks to its 3.2 kilowatt motor that delivers a top speed of 25 miles per hour.
ต่ำ กว่านิสสันมาร์ชซะ อีก ดีกว่าไหมครับ และถูกกว่า นะครับ ดีกว่า ถูกกว่า นะครับสำหรับนิสสันคลิก
The total driving range is 70 miles or
เพราะ ฉะนั้น ตัวนี้จบไปเลย
นะครับ
112 kilometers thanks to its energy-dense lithium battery cells, brake and energy recovery system, as well as the futuristic battery heating system that allows for better performance in cold climates.
ก็ ทำให้ หลายๆ ท่านที่ ใช้น้องคลิกแล้ว รู้สึกเลยว่า โค ตรรัก ครับ อันนี้เป็น ตัว QR code ที่ใช้
The charge time via a typical 120-volt outlet is 5 hours, but if you have access to a 240-volt outlet, similar to the ones your washer and dryer plug into, then the charge time can be completed in 2.5 hours.
ในการติดต่อนะครับ สำหรับคุณ ชุติมา ครับ ก็ add ไลน์ตัวนี้ได้เลยนะ ครับเผื่อเพื่อนๆ สนใจ จะติดต่อเราเข้ามานะครับ ก็เ
รียนเชิญได้เลยครับวันนี้พูดถึงน้องกิ๊ฟก็
This must-see microcar is unlike other mini EVs in that it does feature power steering and power brakes, which other microcar brands tend to skip out on due to the lightweight nature of these vehicles.
เอาโปร ของน้องกิ๊ฟมาให้ดูกันสักหน่อย นะครับ อันนี้เป็นโปร กลางของเรา ครับ ก็ เก็บภาพหน้าจอไว้ได้
Production is happening now, and the expected retail price is $11,999.
เลยนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อกันได้ครับ หรือท่านที่ต้องการ
Number 8.
ตัวที่จะ
CycleBoard. If you're ready for another must-see personal transportation vehicle, then it's time to take a step away from that kid's scooter that you have lying around your garage and check out the CycleBoard by California-based CycleBoard Inc.
เล็ก กว่านี้หน่อย ครับก็ อันนี้ได้เลยครับ นิสสันอเม ร่า ครับ ก็ สามารถที่จะ เก็บภาพไว้ได้นะครับ
Originally developed by a Desert Storm veteran and funded via Kickstarter, this must-see e-scooter is designed to be ridden for thousands of miles over many years.
หรือจะ เข้ามาดูใน เพจของเราก็ได้นะ ครับ ก็เรียน เชิญครับผม นี่จะเป็น คุณชุติมาที่ ได้ครับเชิญ
The most impressive aspect, and in fact the feature in which the brand is built, is the three wheels and patented steering linkage system that amplifies the degree of wheel turn to match the lean of the rider.
ครับ ก็ เรียนเชิญ ครับผม นี้เป็นของแบม เอง ครับ ก็เรียน เชิญครับผม
This system not only supports the rider, but automatically returns the board back to center, adding a remarkable level of safety and stability.
อันนี้เป็น อีก ปีอีกเดือน หนึ่งครับที่ แตกต่างขึ้นมา อันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
The 450-watt motor and 5 speed modes allow for top speeds of 27 miles per hour and hill climbing capabilities of up to 20%.
ที่แบมได้ครับเชิญ อันนี้ของ ปี ครับ ก็เรียนเชิญนะ ครับ เป็นผลงานที่
There are a few models to choose from: the Elite for outdoor street series,
เราอยาก จะนำเสนอให้กับ เพื่อนๆที่ว่า ต้องการความ
Rover or all-terrain series, or the Golf, which is pretty much just to be used as a caddy on the
มั่นใจสะดวก ใจนะครับ ก็ เรียนเชิญครับ ผม ก็
The total driving ranges vary between 25 and 40 miles, depending on which model you choose, and the base price is $1,899 USD.
มาหา เราได้นะครับวันนี้ ที่นิสสันสะพาน ใหม่ นะครับ สถานีสายหยุดรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีสายหยุดตอน
If you're interested in the CycleBoard, you'd be happy to know that we've worked out a limited time special offer for $100 off just for our viewers.
นี้ยังฟรี อยู่ นะครับ และ รถไฟฟ้าสายใหม่สายสีชมพูเปิด แล้วนะครับ
If you'd like to know more, just click the link in the description.
เมื่อวานแบมก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูไป
Number 7, Stator LE.
ฟอกไต นะครับ ก็
And now it's time to get really serious with one of the most must-see personal transportation vehicles out there,
ต้องบอกว่า คนโค ตร โคตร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 แน่น
Board
นะครับ คนแน่นมาก
Two-wheel, giant wheel, zero emissions, self-standing stator LE electric
นะครับก็ อยาก ให้เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็
by Mobility.
ไป
Trying to put their name on the micro
ทดลองขึ้นดู ได้นะครับ
This electric scooter has a very unique single-sided handlebar
ก็ระวัง ระหว่างสถานีกับตัวรถนะครับ
directly to the front And on the handlebar, you'll find a twisting
เพราะว่าเขา จะไม่เท่ากันนะครับ
cantilever, T-lock,
ก็ระวังสะดุดกันนิดนึงแล้วกัน
on-off button, and battery located.
เพราะว่าตัวรถจะสูงกว่า
The engineering marvel is the Stator LE is capable of achieving speeds of 30 miles or 51 kilometers per hour, so you can easily bypass traffic and cruise through woods
ชานชาลา ของตัวรถจะสูง กว่าชาน ชาลา ของสถานีนิดนึงนะ ครับ ก็ ระวังเวลาก้าวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะสะดุดล้ม
complete silence. The 1 kilowatt hour battery is rated by the company to deliver 80 miles or 125 kilometers per hour.
เป็น อุบัติเหตุ ขึ้นมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ระวังเรื่องมิจฉาชีพ
This total driving range claim is still disputed as there's no production
กันนิดนึงเพราะว่า พอดี คนแน่น นะครับ
to test as of the time of this recording.
ก็ ถ้าเผื่อบ้านไหนมีเด็กเล็กๆ
Having that said, additional consumers have
ก็ จูงลูกจูงหลานกันดีๆนะครับ เผื่อเด็กๆเขาจะตื่นตาตื่นใจเวลาไปรถไฟฟ้าก็แอร์ก็เย็นดีนะครับ เพียงแต่ว่าคนแน่นมากไปหน่อย นะครับแล้ว อย่างสถานีที่แบมขึ้นก็อย่างสถานีมยราบอันนั้นมี บันไดเลื่อนและลิฟต์ให้ บริการแล้วแต่พอดีอีกสถานีหนึ่งที่แบมไปใช้ก็อย่างสถานีตลาดมีนบุรี นะครับก็ ลิฟต์กับบันไดเลื่อนยังไม่เปิดให้บริการก็ เดินกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับสถานีนี้ สถานีอื่นแบมยังไม่เคยทดลอง ขึ้นลงนะครับก็ มีแค่2สถานีนี้นะครับสถานีไมยราบกับสถานีตลาดมีนบุรี สถานีตลาดมีนบุรีก็ ตื่นตาตื่นใจดีครับ ของขายเยอะมากมีตลาดนัดอยู่ข้างหน้า นะครับก็เผื่อท่านไหนสนใจก็ ไปกันได้นะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับ โอเคนะครับก็ วันนี้ จากลากันไปก่อนนะครับ สำหรับนิสสันสะพานใหม่นะครับก็เราทีมขายนิสสันสะพานใหม่ เรียนเชิญได้เลยนะครับท่านไหนที่สนใจ test drive นะครับก็มาหาเราได้นะครับสวัสดีครับผม